ใครเป็นบ้างคะ อัพสตอรี่รูปภาพก็ไม่ได้ ผ่านไป สิบ นาที สตอรี่ก็ยังไม่อัพให้เราเลยค่ะ ดูนะคะ นี่ผ่านไปก็ หก นาทีแล้ว สตอรี่ก็ไม่อัพสักที เรามาดูวิธีการแก้กันเลยค่ะ ค่ะ ก็ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ในวันนี้นะคะ เราจะมาสอนทุกคนอัพสตอรี่ Facebook นะคะ หรือว่าแก้ไขปัญหาที่ลงสตอรี่รูปภาพใน Facebook แล้วมันไม่ลงให้สักทีนะคะ อ่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราไปที่อัลบั้มก่อน คือไปดูว่าเราต้องการจะเอารูปภาพตัวไหนนะคะ ลงในสตอรี่ของเรา อย่างเช่นน้ำต้องการจะโพสต์รูปตัวนี้ค่ะ รูปภาพนี้นะคะ เราก็กดมาที่คำว่าแชร์ค่ะ จะเห็นปุ่มแชร์นะคะ แตะเข้าไป จากนั้นนะคะก็ให้ทุกคนเนี่ยเลื่อนค่ะ จะเห็นคำว่าสตอรี่ของคุณนะคะ จะเห็นคำว่าสตอรี่ของคุณ ตัวนี้ค่ะ ทำการคลิกเข้าไป อ่ะ ทำการคลิกเข้าไปที่สตอรี่ของคุณค่ะ คือเราจะจะแชร์รูปภาพผ่านสตอรี่ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จัดหมวดหมู่จัดวางอะไรให้มันตามความชอบของเรานะคะ ก็ใส่เพลงใส่อะไรไปก็แล้วแต่เนาะ โอเค ถ้าเพื่อนๆโอเคทุกอย่างแล้วนะคะ ก็กดคำว่าแชร์ได้ได้เลย ปุ่มด้านล่างนะคะ แชร์ อ่ะ รอดูค่ะ รอดูค่ะท่านผู้ชมจะได้ไหม รอดูนะคะ ได้แล้วค่ะท่านผู้ชม จะได้แล้วค่ะ เกือบเสร็จแล้ว อ่ะ รอดูค่ะท่านผู้ชม เรียบร้อยค่ะ แชร์สตอรี่ของคุณแล้ว ส่วนตัวนี้นะคะทุกคน ตัวนี้ก็ยังอัพ อัพไม่เสร็จสักทีนะคะ แต่ว่าเมื่อสักครู่เนี่ยเราแชร์ผ่านอัลบั้มภาพเนาะ ก็อัพไม่นานเลยทุกคนไม่ถึงนาที อัพลงเฟซเรียบร้อย โอเคนะคะ นี่ก็เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาที่อัพสตอรี่ลง Facebook ไม่ได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมท่านใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ